วันนี้มีโอกาสนะครับเดินทางไป ทำงานนะครับ ทางฝั่งยโสธร ก็เลยวันนี้ถือโอกาสแวะ เยี่ยมนะครับเขื่อน พนมไพรยโสธรนะครับ ถ้าความเป็นจริงก็ไม่ได้มาหลายเดือนละที่ไม่ได้ผ่านนะครับหรือเป็นปีก็ได้ว่าได้นะครับ สองข้างทางก็จะเป็นทุ่งข้าวนะครับ เขียวขจีนะครับแล้วก็เส้นทางต่อไปนี้ก็คือ เส้นทางที่จะถึงเขื่อนนะครับยโสธรพนมไพรนะครับ อันนี้นะครับเราจะเดินทางไปถึงเขื่อนนะครับตัวเขื่อนนะครับ เขื่อนยโสธรนะครับพนมไพรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขื่อนที่เก็บกักนะครับน้ำชี นะครับ ยโสธรพนมไพรนะครับ นี่ก็เขื่อนนะครับ ตอนนี้ บานประตูปิดน้ำนะครับเปิดขึ้นน่าจะ สุดนะครับ ตอนนี้ผมข้ามมาอยู่ฝั่งยโสธรแล้วนะครับ ฝั่งทางโน้นนะครับที่เห็นอาคารขาวๆนะครับจะเป็นฝั่งพนมไพรนะครับ ก็คือเป็นที่ตั้งสำนักงาน นะครับของเขื่อน ยโสธรพนมไพรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงเขื่อนนะครับที่สำหรับกั้นน้ำนะครับ ดูจากการไหลของน้ำแล้วนะครับ น้ำไหลแรงมากเลยนะครับตอนนี้นะครับ ฝั่งด้านบนนะครับน้ำชีนะครับไหลมาจาก ด้านบนนะครับก็คือฝั่งมาจากร้อยเอ็ดนะครับซึ่งจะไหล ลงมานะครับ ฝั่งนี้นะครับตรงนี้จะเรียกว่าเขื่อนพนมไพร หรือเขื่อนยโสธรพนมไพรนะครับเรียกเป็นฝายก็ได้นะครับ เราจะสังเกตการไหลของน้ำนะครับก็ดูจากผักตบนะครับ ที่กำลังไหลอยู่ นะครับ ก็ถือว่าน่าจะ เร็วพอสมควรนะครับเนื่องจากนะครับตรงนี้ เป็นค่อนข้างพื้นที่กว้างนะครับถ้าน้ำไหลได้ขนาดนี้ก็ถือว่าน้ำแรงนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นด้านบนนะครับน้ำไหลมาจากฝั่งทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งจะลงไป นะครับที่ ยโสธรพนมไพรแล้วก็ไหลไปมหาชนะชัยนะครับเพื่อจะเข้าไปสู่ นู่นนะครับลงไปแม่น้ำมูลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าประตูน้ำนะครับของเขื่อน ยโสธรพนมไพรนะครับ ผมนับดูแล้วก็น่าจะมีสัก 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8 บานนะครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็นประตูน้ำนะครับ ของเขื่อนนะครับ ที่ สำหรับปิดกั้นน้ำไม่ให้ไหลนะครับ หรือเขาเรียกว่าการรักษาระดับน้ำนะครับ เวลาน้ำไหลนะครับ ซึ่งตอนนี้ ทางเขื่อนน่าจะเปิดไว้เต็มแล้วนะครับ เปิดเต็มที่เลยนะครับ วันนี้ผมพามาดูวิธีการนะครับ จับปลานะครับ ตรงประตูน้ำนะครับ ของพี่น้องชาวบ้านแถบนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนเป็นชาวประมงน้ำจืดนะครับ ตรงแม่น้ำชีนะครับ สำหรับใต้เขื่อนนะครับ ก็จะมี นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวประมงน้ำจืดตรงนี้นะครับ กำลังใช้เรือนะครับ ลากอวน อยู่ใต้เขื่อนนะครับ ตรงประตูน้ำเขื่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำประมงนะครับ เราจะมองเห็นหลายๆเรือหลายๆลำนะครับ ฝั่งตรงนู้นนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นวิถีเนาะ นะครับ ของคนหาปลาแถวๆนี้นะครับ อันนี้เป็น เรืออวนเล็กๆนะครับ ที่ชาวประมงนะครับ จะมาดักเอาลอปลานะครับ ที่ผ่านประตูน้ำมานะครับ ซึ่งยังไงมันก็ต้องผ่านประตูน้ำนะครับ ก็จะเป็นที่ ดักที่ง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการ หาปลานะครับ ของชาวประมงตรงนี้นะครับ วิธีการหาก็คือจะเอาอวนไปข้างหน้าเรือนะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้เรือดันน้ำผ่านกระแสนะครับ เพื่อ ช้อนปลานะครับ ที่ลอยมาแล้วก็ผ่านประตูน้ำนะครับ ตรงนั้นนะครับ ก็เป็นวิถีนะครับ วิธีของคนหาปลานะครับแถบๆนี้นะครับ สังเกตจากเรือนะครับ ที่เอาลงนะครับ ที่มองเห็นนะครับก็คือจะเป็นเรืออวนนะครับ เรืออวนก็จะวิ่งผ่ากระแสน้ำนะครับ ตรงประตูน้ำเพื่อจะรอดักนะครับ ยังไงปลาก็ต้องออกประตูน้ำนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกระบวนการหนึ่งนะครับ ในการหาปลานะครับ ตอนนี้นะครับเรือลำนี้กำลังจะ ใช้กระบวนการนะครับ ดักนะครับ ตรงทางน้ำไหลนะครับ นะครับ ตอนนี้ ก็วางอวนนะครับ เพื่อจะให้ปลานะครับ ที่ออกมาจากประตูน้ำเนี่ยนะครับ ว่ายน้ำเข้าไปในอวนเลยนะครับ นี่คือกระบวนการนะครับ นี่คือกระบวนการหาปลาของคน ริมชีนะครับ เขื่อน ปากเขื่อนนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ การลากอวนนะครับ หน้าประตูน้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประตูน้ำนะครับ เทคนิคเขาก็คือ มารอดักนะครับ